เรามาดูแนวข้อสอบ TGAT กันดีกว่าครับ จากภาพเนี่ยกำหนดเงื่อนไขมาให้เรา 3 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือคนทั้ง 4 คนเนี่ยหันไปในทิศทางเดียวกัน และไม่สามารถที่จะหันกลับมามองได้ ข้อที่ 2 คือทุกๆ คนจะรู้นะครับว่ามีหมวกสีดำอยู่ 2 ใบ และหมวกสีขาวอยู่ 2 ใบ และเงื่อนไขข้อที่ 3 ก็คือ ไม่มีใครรู้ว่าตัวเองใส่หมวกสีอะไรคำถามถามว่าใครจะเป็นคนแรกนะครับที่สามารถรู้ว่าตัวเองใส่หมวกสีอะไร และที่สำคัญคือเขามีคำว่า why ทำไม คุณต้องอธิบายให้ได้ด้วยว่าเพราะอะไร เขาให้น้องหาตัวเลขที่หายไปในช่องปริศนาตัวนั้นนะครับโจทย์ข้อนี้นะครับ มีตัวอักษรมาให้เป็นตับเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ S U M O T U W E T H F เว้นช่องว่างแล้วก็มี S A นะครับคำถามถามว่าตัวอักษรที่หายไปควรจะเป็นตัวอะไร บางทีพอเฉลยเสร็จปุ๊บโอ้มันแค่นี้เองอ่ะมันหงุดหงิดอ่ะมันอยากทำมากกว่านี้ และถ้ายังไม่จุใจนะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับ เรามีกติกาในการแจกแนวข้อสอบตัวนี้ให้ไปทำกันอย่างจุใจเลย ติดตามชมจนถึงท้ายคลิปให้ดีนะครับ TGAT เปลี่ยนใหม่ยากไหม แล้วจะต้องเตรียมตัวกันยังไง พี่มีแนวข้อสอบของ TGAT มาให้ดูกันบ้างไหม สารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบถามใครจะตอบดี นั่นก็เพื่อน โน่นก็ครู นู่นก็พี่ แต่นี่โค้ชเองมาครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูแนวข้อสอบ TGAT กันดีกว่าครับ สวัสดีครับ น้องๆ อยู่กับโค้ชพี่โจ้นะครับกับรายการนี่โค้ชเอง รายการที่จะมาตอบสารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบ และถ้าใครไม่อยากจะพลาดข้อมูลการศึกษาดีๆ แบบนี้ ฝากน้องกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องของ U Passion Group กันไว้ด้วยนะครับ หลายคนทราบกันดีแล้วนะครับว่าข้อสอบ TGAT ใหม่จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกันนะครับ อันที่ 1 คือความสามารถในการสื่อสารด้านภาษาอังกฤษนะครับ อันที่ 2 ก็คือความคิดเชิงเหตุผลนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกสั้นๆ ว่าเป็น TGAT ตรรกะนะครับ และส่วนที่ 3 คือ TGAT ที่เป็นด้านสมรรถนะในการทำงานในอนาคตนะครับ วันนี้นะครับพี่โจจะมีแนวข้อสอบของ TGAT ตรรกะมาให้ดูกันนะครับ แนวของข้อสอบ part ตรรกะหรือการคิดอย่างมีเหตุผลนะครับจะต้องเป็นการหาคำตอบที่สามารถอธิบายที่มาที่ไปของคำตอบได้อย่างมีเหตุและมีผล พูดแบบนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ทปอ ยกมาเป็นแนวข้อสอบของ part นี้ดีกว่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ตัวอย่างนี้นะครับจากภาพเนี่ยกำหนดเงื่อนไขมาให้เรา 3 ข้อนะครับข้อที่ 1 ก็คือคนทั้ง 4 คนเนี่ยหันไปในทิศทางเดียวกัน และไม่สามารถที่จะหันกลับมามองได้นะครับข้อที่ 2 คือทุกๆ คนจะรู้นะครับว่ามีหมวกสีดำอยู่ 2 ใบ และหมวกสีขาวอยู่ 2 ใบนะครับและเงื่อนไขข้อที่ 3 ก็คือ ไม่มีใครรู้ว่าตัวเองใส่หมวกสีอะไรนะครับคำถามถามว่าใครจะเป็นคนแรกนะครับที่สามารถรู้ว่าตัวเองใส่หมวกสีอะไรนะครับและที่สำคัญคือเขามีคำว่า why ทำไม คุณต้องอธิบายให้ได้ด้วยว่าเพราะอะไรนะครับอ่ะพี่อยากให้น้องนะครับทำการ challenge ตัวเองหน่อยนะครับ ลองดูนะอย่าเพิ่งฟังพี่เฉลยนะครับ ลองคิดดูก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้น้องสามารถกดหยุดคลิปตัวนี้ไว้ชั่วคราวนะครับ แล้วใช้เวลาในลองคิดดูนะฮะ เรียกพ่อแม่พี่น้องมารุมหัวกันคิดกันได้เลยอ่ะกดหยุดก่อนชั่วคราวไป เป็นไงบ้างครับคิดกันได้ไหมมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีคิดข้อนี้กันดีกว่านะครับพี่จะเริ่มต้นจากการสอนตัด choice ก่อนนะครับอย่างหมายเลข4เนี่ยคุณมองไม่เห็นใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสเลยที่คุณจะรู้ว่าคุณใส่หมวกสีอะไรตัดทิ้งก่อนนะครับเช่นเดียวกันกับหมายเลข3นะครับมองเข้าหากำแพงคุณก็ไม่เห็นใครเลยอันนี้ก็ตัด choice ทิ้งเหมือนกันนะครับเหลือ1กับ2ที่เป็นไปได้นะครับเรามาดูที่หมายเลข1กันดีกว่านะครับหมายเลข1นะครับคุณเห็นข้างหน้าคุณใส่หมวกสีขาวและสีดำอย่างละใบเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งคู่ว่าคุณอาจจะใส่หมวกสีขาวหรือสีดำก็ได้เพราะฉะนั้นหมายเลข1เองก็ยังตอบไม่ได้นะครับว่าตัวเองใส่หมวกสีอะไรนะครับพอมาดูที่หมายเลข2นะครับในเมื่อหมายเลข2รู้ว่าเฮ้ยการที่หมายเลข1ตอบไม่ได้ว่าตัวเองใส่หมวกสีอะไรเพราะฉะนั้นคนข้างหน้าหมายเลข1ต้องเป็นขาวและดำอย่างละใบแน่นอนนะครับในเมื่อเราเห็นแล้วว่าคนข้างหน้าเราหมายเลข3ใส่หมวกสีดำเพราะฉะนั้นก็ฟันธงได้เลยว่าตัวเองต้องใส่หมวกสีขาวจบ นะฮะ พี่มีตัวอย่างให้ดูอีกไหมนะครับสำหรับข้อสอบแนวนี้นะครับมาบอกแล้วว่าคลิปนี้จะมาดูแนวข้อสอบพี่ต้องจัดให้อยู่แล้วนะครับเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันดีกว่านะครับกับตัวอย่างข้อนี้นะฮะโจทย์ข้อนี้นะครับมีตัวอักษรมาให้เป็นตับเลยนะครับไล่ตั้งแต่ S U M O T U W E T H F เว้นช่องว่างแล้วก็มี S A นะครับคำถามถามว่าตัวอักษรที่หายไปควรจะเป็นตัวอะไรอ่ะมาข้อนี้ไม่ยากนะครับอยากให้ลอง challenge ตัวเองโดยการคิดก่อนถ้าพร้อมแล้วกด pause ไว้ก่อนได้เลยนะครับ คิดออกไหมครับจริงๆข้อนี้ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนเลยนะครับถ้าน้องมัวแต่ไปไล่ลำดับของตัวอักษรก็อาจจะยากนะครับเฉลยเลยนะครับข้อนี้นะตัวอักษรทุกตัวจับเป็นคู่นะครับ S U M O T U คุ้นๆหรือยังนะครับมันเป็นตัวย่อ2ตัวแรกของชื่อวันในภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับลองดูนะ S U คือ Sunday M O คือ Monday T U คือ Tuesday ไล่ไป W ก็คือ Wednesday T S คือ Thursday ฉะนั้นตัว F ตัวนี้ก็ต้องเป็นคำว่า Friday แน่นอนนะครับก็เป็น2ตัวแรกคือ F กับ R ข้อนี้จึงตอบตัว R เพราะอีก2ตัวสุดท้าย SA ก็คือ Saturday ก็สอดคล้องกันนะฮะ คิดกันออกไหมล่ะนะครับบางทีพอเฉลยเสร็จปุ๊บโอ้มันแค่นี้เองอ่ะมันหงุดหงิดอ่ะมันอยากซ้อมมือทำมากกว่านี้ได้ไหมได้และถ้ายังไม่จุใจนะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับเรามีกติกาในการแจกแนวข้อสอบตัวนี้ให้ไปทำกันอย่างจุใจเลยติดตามชมจนถึงท้ายคลิปให้ดีนะครับ ลองมาเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขกันบ้างดีกว่าครับโจทย์มาเลยครับ เขาให้น้องหานะครับตัวเลขที่หายไปในช่องปริศนาตัวนั้นนะครับทำกันได้ไหมเหมือนเดิมนะครับพี่อยากให้น้องลอง challenge ตัวเองโดยการกดหยุดแล้วก็คิดก่อนนะครับอ่ะไปลองทำดู คิดกันได้ไหมครับทุกอย่างต้องมีคำอธิบายนะครับซึ่งถ้าเกิดน้องลองสังเกตดูดีๆนะครับมันจะมีตัวเลขที่มันมีสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันคือวงกลมกับสี่เหลี่ยมพยายามจับความสัมพันธ์ให้ได้สำหรับคนที่คิดออกแล้วก็ไม่น่าจะยากเลยนะครับความสัมพันธ์ก็คือเฉลยแล้วนะ ความสัมพันธ์ก็คือเอาตัวเลขที่อยู่ในวงกลม 2จำนวนมารวมกัน แล้วหักลบด้วยตัวเลขที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมอีก 2 ตัวเท่านั้นเองนะครับ อย่างเช่น อันแรกนะฮะ 12บวก12 ได้ 24 ใช่ไหมแล้วหักลบกับ 3 กับ 1 นะครับ หักออกไป 4 เหลือ 20อ่ะถ้าสมการนี้เป็นจริงนะครับ ลอง test กับตัวที่ 2 ดูนะครับ 9 บวกกับ 10 ได้ 19 นะครับ และลบด้วย 1 กับ 0 ก็เหลือ 18 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสมการนี้เป็นจริงเราก็มาแทนที่ตัวสุดท้ายเลยนะ ดังนั้น8บวก1เป็น 9 และลบด้วย 4 กับ 2 ก็คือลบออกไปอีก 6 จึงเหลือ 3 ตอบตัวเลือกที่ 1 นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ พี่เชื่อเลยนะครับว่าหลายคนดูคลิปนี้แล้วมีแนวในการทำข้อสอบมากขึ้น แต่มันแบบรู้สึกค้างคา มันยังไม่อิ่มใจ อยากได้ตัวข้อสอบไปลองหัดทำเพิ่มได้ไหม ได้เลยครับ มาฟังกติกาทางนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องนะครับพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างเป็นการตอบคำถามพี่หน่อยนะครับว่าในคลิปที่เราเพิ่งดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมีคำถามอยู่ข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของวันคำตอบของวันที่หายไปนะครับคือวันอะไรนะครับ ขอคำตอบเป็นชื่อวันภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ พิมพ์ชื่อวันเต็มๆเลยนะ พิมพ์คำตอบไว้ที่ด้านล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวใครตอบถูกนะครับ จะมีทีมงานนะครับ ติดต่อกลับไปเพื่อแจกลิงก์ตัวที่น้องสามารถดาวน์โหลดข้อสอบไปลองทำดูได้เลยนะครับถ้าอยากให้พี่เอาแนวข้อสอบตัวอื่นๆนะครับมาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับน้องสามารถเขียนคอมเมนต์เพิ่มเติมมาไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับและถ้าน้องชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ไปให้กระจายเลยนะครับรวมถึงกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งข้องของ U Passion Group กันไว้ด้วยนะครับสารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบถามใครจะตอบดีนั่นก็เพื่อนโน่นก็ครูนู่นก็พี่แต่นี่โค้ชเองวันนี้โค้ชพี่โจ้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าไปละบาย